โอเค ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะครับ เน่เน่ทางเข้าร้าน ร้านจะอยู่ ใต้คอนโดหอพักครับ ชื่อว่า ดีเรสซิเดนต์ นะ โอ้เมื่อกี้ลืมถ่ายทางเข้ามานะ นี่ถนนทางเข้ามันเป็นไง ไป เดี๋ยวพาเดินเข้าไป ว้าว นี่นี่บรรยากาศร้านเป็นไง ทางเข้า ชื่อร้านชีวิตดีนะครับ ครับผม ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง ติดนู่นติดนี่อยู่นะ พวกกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ อืมมีน้ำพุด้วย ตรงนี้ก็เป็น ที่นั่ง โอ้ มีบ่อด้วยข้างหน้า บรรยากาศน่ามานั่งกินมากเลยอะ จริงๆนะ นี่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  มีน้องหมาด้วย ให้เข้าไปครับ ว้าว ว้าวตกใจ
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋เจนี่ เจนี่
อ่านี่ เดี๋ยวพี่จะลองชิมละ
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นเมนูแรกของร้านชีวิตดีนะคะ เอ่อเราจะมาชิมของหวานกันบิงซูเมลอน
อ่าไอพี่ชอบกินไอเนี่ย
พี่ต่ายชอบกินวิปครีม พี่ต่ายไม่เคยกินบิงซูนะอยากจะบอกเชยมาก
ก็พี่ไม่ชอบกินไอ้นี่ไงไอติม
อ่ะสักทีพี่ต่ายได้กินยังเนี่ย
มันเอาออกยากอ่ะ
เน่เขียวให้อ่ะ
โอเคออกละ
ตักกินได้เลยต่อยไม่ต้อง
เอ้ ยวิปครีมอร่อย
น้าแม่
ไม่ไม่ต้องในนั่นหรอกไม่ต้องไปถ่ายใส่ถ้วยหรอกตักกินไปเลย
ถามมาเลย
สองคนนั่นล่ะ
โอ้ยสองคนกินไม่หมดเลย
เขากินกันจนเบื่อแล้ว
อร่อย อร่อยอร่อย อร่อยอะเด็ เห็นว่าล่ะไม่เคยกินมันเนื้อ
เนื้อมันจะละเอียดเป็นเป็นหิมะเลย
เนี่ยเนื้อมันจะละเอียดมาก
อืม
อร่อยมากโคตรอร่อยเลย
เห็นป่ะเชื่อยังพี่แต่บอกโอ้ยบิงซูจะอร่อยขนาดไหนเชื่อพี่ต่อยไม่เคยกินไง บรรยากาศดีป่ะข้างนอกตอนนี้ยังร้อนอยู่นะต้องเย็น
ได้
คุยผิด
ตั้งห่อสองอย่างเหมือนเหมือนกล่องเกาหลีอ่ะ
เกาหลีนี่เครื่องเคียง
เกาหลีนี่กำกระหม่อมปุ๊บ
เออแบบใส่ยัดพรวดเข้าไป
ลองยัดเข้าปาก
อ่ะ
กินเหมือนคำเล็กเลยอะ
ปากใหญ่
เป็นยังไงรสชาติยำปลากุแล ทำไมไม่ต่อยงานเผ็ดละสิจัดพริกไป
พูดไม่ได้
เขียวเต็มปาก ระบบถุง
เฮ้ยจมูกเขาออกดิ
ขี้เกียจล้างจาน
เออ
เป็นคนเกาหลีไง
มันไม่ต้องมันจะได้เก็บง่าย
ฮะอันนี้พริกเปรี้ยวใช่ไหม
พริก พริกกะเหรี่ยง
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยดีนะจะเปรี้ยว
อืม
เค็มนิดนึงมีความเค็มด้วย
ๆอืม
เผ็ด
เมื่อกี้พี่ใส่พริกแห้งไปหนึ่งไม่รู้สึก
อ่าอ่าอ่าให้ให้พี่
อ่า จัดค่ะ
จัดไป
ๆโห
พี่ต่อยกินเผ็ด
โอ้โห
ก็แม่ทำพริกปลาร้าให้ต่อยอ่ะ เนี่ยแม่ทำเสร็จแล้วนะ
ไหนไหม
เออเดี๋ยวเรากินสปาเกตตี้ถ้ามันเลี่ยนแม่มีน้ำพริกปลาร้าแบบตบหัวสั่นหัวคอนมาเลยอ่ะ
ได้ มาเลย ใส่อีกอันนี้
อืม
โอ้โห
เอาผัก
โอ้โอ้สองช้อนเลย
นี่กะเหรี่ยงนะคะที่กะเหรี่ยง
อืม
เผ็ดมาก
อันนี้พี่กะเหรี่ยง
เราเรียงเอาออกก่อน
อันนี้รีบถอยออก
นึกว่าพริกขี้หนูทั่วไป
ไม่พี่กะเหรี่ยง
อ่าก็
ๆน่าจะลองให้พี่ต่อยเขาลองกินแบบที่เขาอยากจะลอง
เออลองก่อน
เคยกินเคยกินก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงก็ก็
ไม่สถาน
อืม
แต่เหงื่อออกหยดติ๋งเลย พี่กะเหรี่ยงเนี่ยไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกแต่แค่
ใช่
อาม
ปากบวม
ไม่เผ็ด
อร่อย
ไม่เผ็ดเลย
อร่อย
นั้นใส่ไปเลยพริกเยอะ
เดี๋ยวไปกินกับอย่างอื่นบ้าง
โอ้มีเยอะ แม่เขาซื้อมา
อ่า
ชิมเลยเดี๋ยวเราจะชิมกัน
เออคุณลองเลย
ๆ เดี๋ยวใครจะมาหา
กินเลยกินเลย คุณกินเฟรนช์ฟรายคุณต้องกินอันนี้เป็น
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยด้วยอ่ะเอาไฟก็
อ๋อเหรอ
อ่าอ่า
อร่อย
อ๋อ
ใช่ใช่
โอเค
อร่อย
เป็นไฟนะ
มันไม่อมน้ำมัน
แต่เนี่ยเดี๋ยวต้องเอามาราด
ไอไอทอดทอดนี่คือปลาใช่ไหม
บาลอรี่
ปลาดอลลี่ด้วย
ซุปแป้งทอดอือฮึ
ชิมค่ะชิม
อืม แหลมเลยอ่ะ มาคุณเล็กจัดการ
ใช้มือสุดยอดเดี๋ยวไปเอากัน
เออ
เดี๋ยวไปหยิบ
อืม
<laughs> เป็นไง
เอ่อ
ช้อนกับมีดมาให้หมาอ่า
อุปกรณ์มาให้อันใหม่ดีกว่าโอ้โห
เป็นไง อร่อยปะ
อร่อยแต่ร้อนรีบกินมันหน่อย
อืมมันกรอบข้างนอกอ่ะแล้วข้างในมันนุ่มมากเลย
อืม อร่อยไหม
โคตรอร่อย
เห็นปะ
จริง
จริงๆอะเพราะว่าพี่ต่อยชอบกินอะไรพวกแนวอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
ๆแล้วแล้วจริงๆพี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรอะไรนะเขาเรียกว่าไง ไม่ค่อยชอบอะไรง่ายๆอ่ะ
ใช่พี่ต่อยเป็นคนที่ชมอะไรยากด้วยอาหารเนี่ย
แต่อันนี้อร่อยมากนะปกติพี่ไม่
เออ เอามาไว้เป็นช้อนกลาง
ปกติพี่ไม่ไม่ได้กินปลานะ
เอามาใส่นี้ด้วยแป้ง
อืมจริง
ไม่ไม่ค่อยกินปลาทอดอย่างเงี้ย อันนี้จะกินสเต็กปลาครั้งแรกนะ
ใส่ไว้ในจาน
ใส่จานใครจานมันใช่ไหม
หนูไม่กินหรอกค่ะ
ดูตอนหั่นด้วย
เรากินเปล่า
กลัวมันลง ดูเวีย
ชื่อ
อืม
จุ่มซอสนิด นี่
และนี่สเต็กปลาแซลมอน
อาม เป็นไงรสชาติ
อร่อยดีนะ แต่คุณต้องลองชิมดู
ทำไมหน้าตาต้องปริ่มขนาดนั้นเลยพี่ต่อย
ต้องมันบดก่อนก่อนต้องชิมมันบด
ๆอืมต้องต้องต้องบีบเลมอนนิดนึง
มันบด
อืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันต้อง
แต่มันอาจจะแปลกๆสำหรับพี่อะพี่พี่ไม่เคยกินสเต็กปลาไงปกติอะ
เดี๋ยวชิมก่อน
เราจะกินมันบดกันอร่อย อร่อย อร่อยนะเดี๋ยวกินปลาก่อน
อืม
ชิมเลยนะคุณ
อืมได้เฮ้ย เดี๋ยวสั่ง
โอ้
วันนี้ดีจังไม่ไม่ไม่เมื่อวานคน
ปลา
พี่ชอบอันนี้มากเลย
อืม
เนี่ยเนี่ยฟิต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 เนี่ย
อร่อย คาโบนาร่าหน้าไข่กุ้งนะจ๊ะเราจะมาชิมกันอ่าเลย
เดี๋ยวแม่คลุกให้นะ
โอเค
ค่ะแม่ กินแต่นี้
พี่หน่อยยังไม่เลิกกันไปจานแรก
ยังอร่อยอยู่ไง
จานแรกเหมือนเป็นเครื่องเคียงของพี่ต่อยอะแบบ
อืม
เหมือนอาหารเกาหลี กินเครื่องเคียง
ใช่ใช่
ตลอดเวลา
อ่า
เจอไม่ถึงบ้าน
นี่ต้องใช้ซ่อมอันนี้ใช่ไหม
มาเอาจารย์มาแม่ตักให้
เอาคำเดียว
อ่ะแป้ง มา
เอาคำเดียวพอ
คำเดียวโอเคคำเดียว
มันจะใหญ่มันจะเยอะแบบพี่ลีลิดเยอะไป
โอเคเอาคำน้อยๆ
หมุนไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ ฝึกก่อน
อุ้ย
โอ้นี่มัน
หนูเองดีกว่า
ไข่กุ้งมันติดมาบานเลย
เดี๋ยวให้
พอไหมขนาดนี้
โอ้ยมันเดี๋ยวพี่ต่อยไม่ได้ชิมให้พี่ต่อยก่อนให้พี่ต่อยก่อน
อ่ะอ่ะต่อยไหม
อ่ะ
เดี๋ยวว่าชิมก่อนนะ
มันจะติดพริกกันเลยเนี่ย
อ่ากินอย่างเงี้ยผิดนะพี่ฤทธิ์
อ่ะต้องทำไง
สอนก่อน
เรื่องการกินต้องให้พี่สอนอีกแล้ว
โอเค
ต้องใช้
แป้ง
ช้อนแล้วก็เอาส้อมมาอย่างนี้แล้วก็หมุนที่ช้อน
เอาหมุนอ่าแล้วก็หมุนอยู่ในช้อน
อืม
อย่างนี้
อืม
เป็นผู้หญิงเราไม่ต้องหมุนหลายเส้น มันจะใหญ่ นี่ก็น้อยไป เอาใหม่
<laughs> กดไม่ได้เลย
มาใครมาตัดเส้นคะเมื่อกี้เมื่อสักครู่
ไข่กุ้งมันได้นี่ไงมันเกาะก้อนกัน
หมุนอย่างนี้ นี่เราก็ถึงทานได้
อ่ะ
ไหนแมวเอาของผมมาสิซ่อม
อืม อืม
รสชาติโอเค
อะไรนะ
ซ่อมผมเมื่อกี้มัน
อ่ะเหรอ
อืม
งั้นพี่ต่อกินดีกว่าสวยงามกว่าเขา
สวยงามมาเลย ช้อนอยู่นู่น
การกินเนี่ยเมื่อสักครู่คือการกินก๋วยเตี๋ยว
นี่นี่นี่คือใส่เห็ดอ่า
เนี่ยพี่ไม่หมุนบนช้อนหรอกพี่ซัดนี่เลย
ไอเนี่ย
เห็ดแล้วไส้กรอก
เอาเหรอไส้กรอกด้วยเหรอ
นี่ไงดูพี่ต่อยเลยไม่ไม่หมุนไม่หมุน
มีไส้กรอกด้วยเหรอไม่เห็นเลย
อืมก็ใช่เห็ดนี่ค่ะ
เออมันคือเห็ด
เป็นไงรสชาติ
อือหือ
อืม
อร่อยนะ
ติดแม่ตลอดเวลา
ใช่
โอ้
อ้าว
โอ้อร่อย
เป็นไง
อร่อยมากอันนี้
แม่ระวังโดนซอส ketchup แล้วรสชาติเปลี่ยน
โอเค
อร่อยมาก
รสชาติแบบความรู้สึกเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
มีความกลมกล่อม
เพราะ
หอมด้วยนะ
เอ่อ
ต้องนึกนิดนึงนะเดี๋ยวจะพูด
มันเหมือนอะไรนะ
อร่อยอะ
พี่รู้มันอร่อยอ่ะ
เมนูแนะนำนะจ๊ะ
Fish and chips
Fish and Chips
อ่าสปาเกตตี้
สปาเกตตี้
บาอะไรนูน่า
คาโบนาร่าหน้าไข่
คาโบนาร่า
อะไรนะหน้าปลาไข่
เออ
คาโบนาคาโบนาร่าหน้าไข่กุ้ง
คาโบนา
เออ
โอ้ยฟังพี่ต่อยมากจะผิดเหมือนกันล่ะ
ร่าหน้าไข่กุ้ง
แล้วก็ยำ
ยำ
ปลา
ยำยำชีวิตดี
ยำ ยำชีวิตดี
อืม
แล้วก็มันบด
แจมแจมก็ดูแล้วกันนะว่าพวกเรากินกันเร็วขนาดไหนนะฮะ แป๊บเดียวนะฮะ
เหมือนไม่หิวมาจากไหนอะ ลงแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บหาย
เอาที่เอาที่แบบถนัดอ่ะเออ
ขนาดผมว่าอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าไม่นั้นมันเอาไม่ขึ้น
ดีกว่า มัน มันจะไปตรงปลาย
เออมันจะไปปลายหมด
เอาละนะ
เออ ลงก่อนลงไม่ใช่
อ่า ยังไง
อันนี้เป็นช้อนกลางใช่ไหมนี่เป็นช้อนสะอาด
อ๋อ อ๋อโอเค
ต่อยต้องมาลงอย่างนี้เออแล้วใช้ช้อนตัวเองกิน
อ๋อ โอเค
ขอกุญแจหน่อยค่ะ
อันอยู่ตรงไหนนะ
นี่นะ
สปาเกตตี้ต้มยำ
แม่ก็วางไว้ตรงนี้นะให้ให้ปอไปแล้วยัง
เป็นไงรสชาติ
เฮ้ยจริงอะ นี่ไงนี่ไง
อันนี้อะไรเนี่ย
สปาเกตตี้ต้มย
จะไปกินต้มย
แปลกดีนะแต่ก็อร่อยดีมันมันอารมณ์เหมือนกินต้มยำไปด้วยกินสปาเกตตี้ไปด้วยจริงๆอ่ะ
อ๋อเออ
เออ เป็นไง
อร่อยนะ เหมือนที่พี่ต่อยบอกเลยอะ คือรสชาติมันแบบ มันมีความเข้มข้นแล้วก็มีทั้งแบบต้มยำด้วย แล้วก็แบบเป็นอารมณ์สปาเกตตี้ด้วย แปลกดีไม่เคยกินรสชาติเนี้ย อืมเปรี้ยวๆด้วย
แล้ว
มันมีความมีความเปรี้ยวอร่อย
อร่อยไหมสำหรับคน
อร่อยกินได้ มีความเปรี้ยว
อืม
มีความเผ็ด เราก็มาสรุปกันนะคะว่ามากินอาหารร้านชีวิตดีวันนี้นะคะ จะบอกว่าโดยรวมอาหารอร่อยมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศดี มีทั้งแบบ คืออาหารมันมีหลายหลายเขาเรียกว่าอะไรนะ หลายอารมณ์ป่ะหรือยังไง
เออหลายรสชาติ
มันมีแบบทั้งเผ็ดแบบ
แล้วก็ที่สำคัญราคา
ราคา
ราคาไม่แพงเออ
กลางๆไม่แพงแล้วก็บรรยากาศดี อืม คือ โดยรวมอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลย แต่ว่าที่เหลือก็แล้วแต่คนจะชอบไปเนาะชอบกินแบบไหน มีทั้งเผ็ด
อืม
มีทั้ง
ของหวานก็มี
ของหวาน
บิงซูก็อร่อย
อืม อาหารฝรั่งด้วยเนาะสไตล์ฝรั่ง ฝรั่งก็อร่อย เออ
อะไรได้คอมเมนต์อะไรได้คอมเมนต์
อาหารไทยเหรอ่ะ
อาหารไทย
อาหารไทยก็มีแซ่บแซ่บ
ชอบมากเลยอันเนี้ยอยากกินจะหมดแล้วอ่ะ
กินหมดละเขาเรียกอะไรรู้ไหม
<laughs> กินกันจะหมดละ อะไรนะยำอะไรเลยยำชีวิตดีเมนูนี้ต้องโดนนะคะ
เออ
ถ้ามา
ทำชีวิตดี
อันนี้นะคะ จะบอกว่า fish and chips เกลี้ยงแล้วนะจ๊ะ กินกันจนหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแนะนำเมนูเนี้ยอร่อยมากเลย เนี่ย
เมนูของว่าง
อร่อยไม่อร่อย ก็ดูแล้วกัน กินจนเกลี้ยง
อันนี้ อันนี้อะไรวะไอสปาเกตตี้
เอ่อสปาเกตตี้
คาโบนาร่า
เอ่อ หน้าไข่อะหน้าไข่กุ้งเออ
หน้าไข่กุ้งเออเนี่ยเอา
อันนี้ต้มยำ สปาเกตตี้ต้มยำไข่ คือแบบอร่อยทุกอย่างจริงไง
เออ
อันนี้แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นเพราะว่าเป็นเพื่อนกันหรืออะไรนะ
เออ
แต่คืออร่อยจริงอยากให้ทุกคนมาโดนนะคะ
เออ ไม่เชื่อก็มาดีเออไม่เชื่อก็มากิน
เออมา มาแล้วก็มาติดแฮชแท็กชีวิตดีนะคะ
ไม่เชื่อก็มากินดู
อืม
เออแค่นั้นแหละ
อ่ะเดี๋ยวเราก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวลาไปด้วยบรรยากาศร้านนะคะ ตอนนี้คือยังไม่เปิดร้านไง เราได้แบบ เอ่อ มากินก่อนนะคะ มารอชิมก่อน
เดี๋ยวพอเปิดร้านไปสักพักเดี๋ยวว่าจะ
เออ
กลับมาอีกรอบนึงเพราะว่าบางเมนูยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบนึง กลับมา follow อีกรอบนึงว่ามีอะไรที่แบบว่า
จะหาเผื่อมีเมนูใหม่ๆอะไรอย่างนี้
เออใหม่ๆอยากกิน
ให้ดูจีนี่
โอเค
โอเ
ให้
โอเค
ค
อ๋อ
ไปเลยครับ
ให้ดูจีนี่ให้ดูจีนี่
bye bye เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยววันไหนพาไปกินที่ไหนอีกเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะไว้เจอกัน บ๊ายบาย
แล้วก็ให้ดูหมา
ปิดไปที่น้องหมา
ก็ต้องลองนะ
จีนี่ อะไรอ่ะ มองพี่ต่อใหญ่เลย
อยากกินอะไรลูก